เอาวะ
คุณหนูนั่งแล้ว
ของหนูมาแล้วของหนูมาแล้ว นี่นะครับเส้นชัยของเรานะครับ
สวัสดีครับฉันนันนันจัดใจเย่
วันนี้น้องสกายจะมาทำอะไรครับ อ่า วันนี้พวกเรานะครับ จะเอาพี่เต่ามาเดินแข่งกันนะครับให้เลือกตัวไหน สกายเลือกเอ่อสตองใช่ไหม โอเค เดี๋ยวพ่อเติ้ลเลือกแฮปปี้นะครับ นี้เราก็ให้พี่เต่ามันค่อยๆกินมานะครับ ค่อยๆกินอาหารมาตามตามทางนี้นะครับ พี่เต่าก็จะกินอาหารตามทางนี้มาเรื่อยๆนะครับ จนจะมาถึงตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นชัยของมันนะครับน้องสกายเลือกสตองนะครับ เลือกตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะได้เปรียบแล้วมันกินเร็ว มันเดินนำแล้วสกาย ตัวนี้มันเดินนำแล้ว ตัวนี้มันเดินนำแล้ว ตัวนี้เดินต่อแล้ว สกายคอยให้กำลังใจมันเร็ว แพ้ตัวน้องสกายมันนำแล้วเนี่ย แหม
ตัวพ่อมันนำมา
เอา เอาตัวนี้ตัวนี้มาแล้วตัวพ่อตัวพ่อดำมาแล้วตัวพ่อนำมาแล้วเดินมาแล้วนำมาแล้ว <laughs> ตัวสกายของสกายยังกินช้าอยู่ เดี๋ยวเอาอาหารเอาวะ
คุณหนูนั่งแล้ว
ของหนูมาแล้วของหนูมาแล้ว เราต้องเอาอาหารให้เท่ากันครับ เอาของน้องสกายนำมาอีกแล้ว <laughs> ของน้องสกายนำมาแล้ว ของน้องสกายกินเร็วมากครับ อ้าว มาแล้วตอนนั้นมาอีกแล้ว ของพ่อเติ้ลนำแล้วรีบเคี้ยวรีบเคี้ยวรีบเคี้ยว โหตัวนี้เคี้ยวใหญ่เลยสกาย ตัวนี้เคี้ยวใหญ่เลยตัวใหญ่ได้เปรียบอ่ะอ๋อนี่มีถอนหายใจด้วยพี่ตาบอกเหนื่อย <laughs> อ่านู่นก็เหนื่อยเหมือนกันมันเลย เอานำมาของพ่อเติ้ลมาแล้วเอาของน้องสกายอ่ะมาต่อครับ <laughs> ไหน ใครจะชนะนะ นี่นะครับเส้นชัยของเรานะครับ อ่า
มันจะใช่
เอาเคี้ยวใหญ่เลยตัวนี้
ตาตาชูชูตาตาชูชู
สตองสู้สู้แฮปปี้สู้สู้ เคี้ยวใหญ่เลย โหใช้เวลาแบบรวดเร็วมากนะปกติเนี่ยกินช้าอ่ะเหนื่อย <laughs> ถอนหายใจเหนื่อยเอาสู้ๆเลยแฮปปี้สู้ๆ
มามาแล้วคุณหนูนำแล้ว
ของหนูนำแล้วใช่ไหม
นี่หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม เอาเร็ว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 
มาดูนะ
ตัวไหนจะถึงกองใหญ่กองสุดท้ายนะครับ ตัวไหนมากินกองสุดท้ายก่อนคนนั้นจะได้รางวัลไปเลย
เย้ เย้
มาแล้ว
คุณหนู ชนะเย้เย้เย้
<laughs>
ตัวใหญ่ของหนูชนะ
ตัวหนูเปรียบอะหนูตัวใหญ่อะ นี่นี่ เดินมาในทางนี้ เอ้าไปช่วยเพื่อนกินซะงั้น <laughs> ไปช่วยเพื่อนกิน เอาไอ้ที่ได้โอกาสแล้ว เอา เอาเร็วเอาเร็วเอาแย่งกันแล้วสกายสูสีสูสีไอ้ตัวใหญ่มาช่วยเพื่อนกิน ใครจะถ้าถ้าถ้าตัวไหนมากินกองสุดท้ายก่อนตัวนั้นจะชนะทันทีเลยนะ โอเคไหมตอนนี้น้องสกายได้เปรียบครับมันนำเลื่อมอยู่เอาเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็ว โอ้โหตัวใหญ่ชนะครับโอ้โห
เย้
โอ้ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย